กำลังเปิดรับสมัครนะคะ โควต้าของ Working and Holiday Visa 2,000 คนนะคะ เราไม่สามารถกดโควต้าซ้อนกันได้นะคะใน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจูนเช่นเคยนะคะ ที่ช่อง ALP Not Journey ค่ะ และจูนก็ขอทักทายพี่ๆจากสปป.ลาว สบายดี รวมถึงพี่ๆคนไทยนะคะ ที่ทำงานอยู่ณต่างประเทศทั่วโลกเลยค่ะ วันนี้นะคะจูนก็มีข่าวดีนะคะ มาบอกเพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆทุกคนนะคะ ที่มีลูกมีหลานมีน้องๆนะคะ ที่กำลังอยู่ใน ช่วงเวลาหางานหรือว่าเพิ่งจบการศึกษาใหม่ๆนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเปิดรับสมัครนะคะ โครงการที่มีชื่อว่า Working and Holiday Visa ของประเทศออสเตรเลียนะคะ ซึ่งในปีนี้เนี่ยเขาก็ถือว่ารับเยอะมากๆนะคะ ให้โควต้า 1,000 คนเลย แล้วก็ตัวสำรองอีก 300 คนนะคะ วันนี้จูนก็เลยจะขอทำคลิปสั้นๆนะคะ รวบรวมข้อมูลต่างๆนะคะ ที่จูนได้มีประสบการณ์ในการกดโควต้าวีซ่าตัวนี้มาเมื่อประมาณเกือบ 10 ปีได้แล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาแชร์เทคนิคต่างๆ ทุกอย่างเลยนะคะ จะได้เป็นประโยชน์กับน้องๆทุกคนด้วย และก่อนที่จะไปเริ่มกันนะคะ จูนก็ขอรบกวนพี่ๆทุกคน กดติดตามกด subscribe ช่อง ALP Not Journey นะคะ และที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาจูนอัปโหลดคลิปใหม่ๆออกมานะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะจูนก็ต้องขอเกริ่นเกี่ยวกับความเป็นมาของโครงการตัวนี้สักเล็กน้อยนะคะว่าประเทศไทยแล้วก็ประเทศออสเตรเลียเนี่ยได้มีการทำข้อตกลงนะคะ Working and Holiday Visa ตัวนี้เนี่ยมาตั้งแต่ปี 2548 นะคะ ซึ่งในตอนนั้นนะคะเขาก็ให้โควต้าแค่ 500 คนต่อปี ซึ่งขอบอกเลยว่าน้อยมากๆ แล้วจูนก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ที่ได้เข้าไปกดโควต้าก็เมื่อประมาณเกือบ 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ขอบอกเลยว่าตอนนั้นกดโควต้านี่ยากมากๆ เราต้องมาแบบจดจ่อนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้นะคะจูนก็จะมาแชร์เทคนิคต่างๆ ให้กับน้องๆนะคะ แล้วก็เพื่อนๆ หรือว่าพี่ๆที่มีน้องๆนะคะ หรือลูกหลานเนี่ยได้รับทราบแล้วก็สามารถแชร์ข้อมูลกันไปได้นะคะ ซึ่ง Working and Holiday Visa ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะกำหนดนะคะ ให้ว่าผู้ที่มาในโครงการนี้ก็คือจะมาเที่ยวไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วย ถือว่าเป็นการเก็บประสบการณ์นะคะ หลังจากที่ได้เรียนจบ ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ดีมากนะคะ สามารถเอามาเขียนโปรไฟล์ได้เยอะแยะมากมายเลยนะค่ะ แล้วก็เมื่อประมาณเดือนตุลาคมปี 2562 เนี่ย ทางรัฐบาลไทยแล้วก็ออสเตรเลียเนี่ยก็ได้มีการเจรจาข้อตกลงร่วมกันเกี่ยวกับวีซ่าตัวนี้ว่าเขาขอขยายจำนวนโควต้านะคะ จาก 500 คนเนี่ยขอเป็นปีละ 2,000 คนได้ไหม ก็สรุปว่าได้นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยประเทศไทยนะคะได้รับโควต้าของ Working and Holiday Visa ตัวนี้เนี่ย 2,000 คนนะคะ ต่อปี ซึ่งเขาก็จะแบ่งนะคะ ประเทศไทยเนี่ยได้แบ่งเป็น 2 รอบด้วยกันนะคะ รอบแรกก็จะคือ 1,000 คนนะคะ แล้วก็ตัวสำรองอีก 300 คน เพราะรอบที่ 2 นะคะ ก็เช่นกันค่ะ 1,000 คน แล้วก็สำรองอีก 300 คนนะคะ สมบัติของผู้ที่จะสามารถสมัคร Working and Holiday Visa ตัวนี้ได้นะคะ 1 เลยนะคะ ต้องเป็นบุคคลที่มีสัญชาติไทยนะคะ 2 นะคะ ก็ต้องมีอายุระหว่าง 18 ปีถึง 30 ปีนะคะ แต่ก็จะมีข้อแม้ว่าหลังจากที่ได้โควต้าตัวนี้เนี่ย เราจะไปยื่นขอวีซ่า Working and Holiday Visa กับสถานทูตออสเตรเลียเนี่ย ณ วันที่เราไปยื่นจะต้องมีอายุไม่เกิน 31 ปีนะคะ อันนี้จูนก็ขอให้น้องๆทุกคนนะคะ ที่จะสมัครวีซ่าตัวนี้ให้คำนวณดีๆนะคะ ถ้าเราอายุ 30 แล้วเนี่ย แล้วย่างจาก 31 ต้องคำนวณดีว่า ณ วันที่เราไปยื่นขอวีซ่าเนี่ย อายุเราจะเกินไหม ซึ่งถ้าเกินนี้ก็มีโอกาสที่จะถูกตัดสิทธิ์ได้นะคะ เพราะว่าเนื่องจากคุณสมบัติไม่ตรงตามที่เขาได้กำหนดไว้นะคะ อันนี้ให้ระวังไว้นะคะ คุณสมบัติที่ 3 นะคะ ผู้สมัครเนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติก็คือจบการศึกษาระดับปริญญาตรีขึ้นไปนะคะ 4 นะคะ ผู้สมัครจะต้องมีความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษได้นะคะ แล้วก็มีหลักฐานผลการทดสอบภาษาอังกฤษนะคะ 5 นะคะ ผู้สมัครนะคะจะไม่สามารถมีผู้ติดตามไปได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพ่อแม่หรือว่าแฟนนะคะ ไม่สามารถติดตามไปในวีซ่าตัวนี้ได้ ถ้าจะไปก็ต้องยื่นขอสมัคร Working Holiday Visa ตัวนี้เช่นกันค่ะ 6 นะคะ ผู้สมัครจะต้องมีเงินนะคะในบัญชีออมทรัพย์ของเราเนี่ยเป็นเงินดอลลาร์ทั้งหมดก็ประมาณ 5,000 ดอลลาร์ออสเตรเลียนะคะ อยู่ในบัญชีของเรานะ และสุดท้ายผู้สมัครก็จะต้องมีคุณสมบัติที่มีความประพฤติดี แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ในส่วนความประพฤติเนี่ยเขาก็จะตรวจสอบนะคะว่าเรามีประวัติอาชญากรรมอะไรต่างๆไหมนะคะ อันนี้ก็เขาก็จะเช็คตามระบบระเบียบของทางราชการนะคะ ค่ะ และโดยส่วนใหญ่นะคะคำถามนะคะที่น้องๆนะคะหรือเพื่อนๆที่จะสมัครในวีซ่าตัวนี้เนี่ยที่จะมีข้อสงสัยนะคะ แล้วก็เป็นคำถามยอดฮิตเลยเนี่ยก็คือ 1 เลยนะคะสำคัญเลยก็คือเรื่องภาษาอังกฤษ เพราะว่าเขาจะใช้ผลการทดสอบ IELTS นะคะที่ 4.5 นะคะขึ้นไป ซึ่งจูนจะบอกอย่างนี้ค่ะว่า ถ้าน้องๆ คนไหนเนี่ยที่ไม่ได้เรียนในภาคอินเตอร์นะคะ เราก็จะต้องมีผลการทดสอบนะคะ IELTS ที่ 4.5 ขึ้นไปนะคะ หรือผลการทดสอบนะคะที่เรียกว่า PTE นะคะเขากำหนดที่ว่าแต่ละส่วนเนี่ยจะต้องไม่ต่ำกว่า 30 คะแนนนะคะ ซึ่งสำหรับจูนนะ IELTS เนี่ยสำหรับจูนนะจูนรู้สึกว่าเอ้ยมันก็ยากนะ แต่ในระดับคะแนนที่ 4.5 เนี่ยก็จะอยู่ในระดับที่สามารถสื่อสารเข้าใจรู้เรื่องอ่านออกเขียนได้นะคะ อันนี้ไม่ต้องกังวลแล้วก็ในการทดสอบ IELTS นะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องใช้ Academic นะคะ เราใช้ General Training ได้นะคะ ต้องขอบอกงี้ค่ะว่าถ้าน้องๆนะคะที่มั่นใจว่าเราจะไปสอบ IELTS นะคะ ก็ให้ลงเป็น General Training นะคะ เพราะว่าจะง่ายกว่า Academic เยอะมาก Academic เนี่ยคำศัพท์เขาจะยากขึ้นนะคะ จะเป็น Academic Purpose ในส่วนนี้เขาจะใช้ในการเรียนต่อระดับปริญญาตรี ปริญญาโทที่สูงขึ้นนะคะ เอาที่เรา safe นะคะกับตัวเราแล้วก็ให้ชัวร์ที่สุดนะคะ General Training แล้วก็มีการทดสอบอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่สำหรับจูนจูนมองว่าเอ้ยมันไม่ยากเลยนะคะ เราก็จะทำข้อสอบเนี่ยผ่านทางคอมพิวเตอร์ทุกอย่างเลยนะคะ เราก็จะนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการอ่านนะคะ การอ่านออกเสียงนะคะ การจับใจความรวมถึงการพูดนะคะ เราก็จะพูดกับระบบคอมพิวเตอร์นะคะ นั่นก็คือการทดสอบที่เรียกว่า PTE นะคะ คะแนนเนี่ยกำหนดที่ 30 คะแนนนะคะในทุกๆส่วนนะคะสำหรับตัวจูนนะคะที่ได้ทำการทดสอบมาเนี่ยจูนมองว่าถ้ามาเทียบ IELTS แล้วนะคะ กับ PTE เนี่ย PTE ง่ายกว่าเยอะสำหรับจูนนะคะ ก็ถ้าน้องๆคนไหนรู้สึกว่าเอ้ยอยากจะลอง PTE บ้างนะคะ เราก็สามารถ search ใน YouTube นะคะเขาจะมีการสอนนะคะ briefing เราต่างๆ ว่าจะทำอย่างไรนะคะ เราก็เก็งข้อสอบอยู่สักประมาณ 1 สัปดาห์หรือ 2 สัปดาห์นะคะ แล้วก็ไปสอบเมื่อมั่นใจแล้ว แล้วก็ไปลงสอบกันได้นะคะ อันนี้ก็อยากให้น้องๆนะคะ เตรียมความพร้อมเรื่องภาษาไว้นะเพราะว่าสำคัญมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวจูนนะคะจะแปะลิงก์นะคะของ Working and Holiday Visa ตัวนี้นะคะ ที่อยู่ในเว็บไซต์ของกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะคะ ให้กับน้องๆทุกคนนะคะ ได้เข้าไปเตรียมตัวเตรียมเอกสารต่างๆ ให้พร้อมนะคะ ซึ่งถ้าเมื่อเราคลิกเข้าไปนะคะ ในเว็บไซต์ที่จูนแปะไว้ให้ใน description นะคะ เราก็จะไปเจอหน้าแรกนะคะ ที่จะเป็นเกี่ยวกับเอกสารต่างๆนะคะ รายละเอียดว่าแต่ละวันเนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะคะ วันที่ 22 ถึง 30 มิถุนายนนะคะ 2565 เนี่ยน้องๆนะคะจะต้องเข้าไปนะคะที่จะ create username นะคะ and password ของตัวเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะวันที่ 12 กรกฎาคมนะคะ 2565 เนี่ยเขาก็จะเป็นการ test ระบบนะคะ ทดสอบระบบออนไลน์ในการกดโควต้านะคะ ในส่วนนี้เนี่ยน้องๆจะเข้าไปลองกดออนไลน์ดูก็ได้นะคะ กดโควต้าก็ได้นะคะ เขาก็จะมีให้กดตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึงบ่าย 3 นะคะ เวลาประเทศไทย ถ้าจะไม่ลองเข้าไปกดก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่สำหรับจูนนะ จูนแนะนำเลยนะว่า ถ้าเราได้ลองเข้าไปกด เราจะรู้เทคนิคเลยว่า วันที่เข้าไปกดโควต้าจริงเนี่ย อย่างน้อยนะคะ เราต้องเข้าไปก่อนสัก 5 นาทีนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมเซตทุกอย่างให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อถึงเวลาอีกสัก1นาทีเนี่ยเราก็จะกด refresh หรือว่า F5 นะคะเพื่อ refresh นะคะ หลังจากนั้นก็จะขึ้นโควต้ามานะคะ เราก็จะได้รู้ด้วยว่าถ้าเราเข้ามาเวลานี้เราสามารถที่จะได้โควต้าไหมนะคะ เพราะว่าต้องขอบอกเลยว่าไม่ใช่แค่เราคนเดียวนะคะ ที่เข้ามากดโควต้า น้องๆอีกแบบเป็นแสนคนนะคะ ที่เขาก็รอแล้วก็อยากได้โควต้าตัวนี้เช่นกันนะคะ ค่ะ และต่อมานะคะก็คือวันที่เรากดโควต้าจริงนะคะ คือวันที่ 26 กรกฎาคม 2565 นะคะ เวลากดโควต้าจริงเนี่ยก็เริ่ม 9 โมงเช้าถึงบ่าย 3 เช่นกัน แต่เมื่อไรก็ตามที่ระบบโควต้าเนี่ยหมดแล้วนะคะจำนวน 1,000 คนนะคะ รวมถึงสำรองอีก 300 คนเนี่ยถ้าเต็มจำนวนแล้วเนี่ยโควต้าตัวนี้ก็จะปิดโดยอัตโนมัตินะคะ อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะคะ พร้อมอย่างเดียวไม่ได้นะ เราต้องดวงเฮงแล้วก็ต้องไวด้วยนะคะ เตรียมความพร้อมให้แน่นๆดีที่สุดค่ะ แล้วเมื่อระบบนะคะ ออนไลน์ตัวนี้เนี่ยปิดรับสมัครคือเต็มจำนวนแล้วนะคะ เราก็จะทราบผลเลยว่าเราได้โควต้าตัวนี้ไหมนะคะ ก็จะได้ทราบผลเลยเราไม่ต้องรอลุ้นนานนะคะ เพราะว่าเราก็จะแบบแอบหวั่นๆเหมือนกันนะว่าจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะและหลังจากนั้นนะคะ วันที่ 27 กรกฎาคมนะคะ จนถึงวันที่ 5 สิงหาคม 2565 นะคะ น้องๆนะคะที่ได้โควต้านะคะ ตัวจริง 1,000 คน แล้วก็ตัวสำรองอีก 300 คนนะคะ ก็จะต้องส่งเอกสารต่างๆนะคะ ที่เขาได้ระบุไว้อย่างชัดเจนนะคะ ไปทาง EMS นะคะ แล้วที่สำคัญเลยนะคะ จะต้องได้รับการประทับตานะ วันสุดท้ายก็คือวันที่ 5 สิงหาคม 2565 นะคะ ในการส่ง EMS ตัวนี้ไปค่ะ ต่อมานะคะก็คือวันที่ 15 ถึง 31 สิงหาคม 2565 นะคะ ทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะตรวจสอบนะคะ ว่าเรามีคุณสมบัติครบตามที่เราได้รับโควต้าไหมนะคะ ถ้าคนไหนนะคะ น้องๆคนไหนนะคะ ที่ได้โควต้าแต่ว่าคุณสมบัติไม่ครบนะคะกรอกข้อมูลผิดหรือว่าตกหล่นนะคะ ก็จะโดนตัดสิทธิ์ได้ง่าย ๆเลยนะคะ ตรงนี้ต้องระวังนะคะค่ะ และสุดท้ายเลยนะคะก็คือในระหว่างประมาณเดือนกันยายน 2515 นะคะ เขาก็จะประกาศรายชื่อผู้ได้รับโควต้าอย่างเป็นทางและกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะคะ เขาก็จะออกหนังสือรับรองนะคะ ที่มีอายุใน 90 วันนะคะ หนังสือตัวนี้เนี่ยไปยื่นขอ Working and Holiday Visa นะคะ Subclass 462 นะคะ ที่สถานทูตออสเตรเลียนะคะ ประจำประเทศไทยนะคะ ตั้งอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยเดี๋ยวจูนก็จะแปะลิงก์ต่างๆรายละเอียดต่างๆ ให้กับน้องๆทุกคนนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ ข้อกำหนดนะคะของโครงการนี้นะคะ ที่เขากำหนดก็คือว่า ถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยได้สมัครวีซ่า Working and Holiday Visa ของประเทศนิวซีแลนด์แล้วนะคะ จะไม่สามารถลงสมัครนะคะ หรือกดโควต้าของ Working and Holiday Visa ของประเทศออสเตรเลียได้นะคะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเราไม่สามารถกดโควต้าซ้อนกันได้นะคะ เราก็จะเป็นการไปเบียดสิทธิ์ของคนอื่นด้วยนะคะ ถ้าน้องๆรู้สึกว่าเอ้ยเราไม่มั่นใจนะว่าโควต้าของประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยมีแค่ 200 คนต่อปีนะคะ เราก็ลองมามุ่งทาง Working and Holiday Visa ของประเทศออสเตรเลียดูก็ได้นะคะ เพราะว่าโควต้าเขาเนี่ยรอบแรกก็ให้ 1,000 คนนะคะ ตัวจริงสำรองอีก 300 คนนะคะ แล้วรอบที่2นะคะของ Working and Holiday Visa นะคะก็จะมีขึ้นในเดือนตุลาคม 2565 นะคะ ถ้าน้องๆ คนไหนอาจจะยังไม่พร้อมในครั้งแรกนะคะที่จะมีขึ้นในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะคะ ในการกดโควต้าเนี่ยก็สามารถเตรียมความพร้อมนะคะ เพื่อกดในครั้งที่2นะคะ ในเดือนตุลาคม 2565 นี้ก็ได้ค่ะ จูนนะคะในฐานะที่ก็เคยได้ผ่านนะคะ การกดโควต้าของ Working Holiday Visa ตัวนี้มาแล้วนะคะ ซึ่งตอนนั้น 500 คนก็ยากแล้วนะคะ แต่ปีนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีให้กับน้องๆนะคะที่สามารถได้โควต้านะคะถึง 1,000 คนและสำรองอีก 300 คนนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ พี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนด้วยนะคะ น้องๆที่เพิ่งเรียนจบใหม่นะคะ ก็ได้มาล่าตามฝันนะคะ ได้มาเก็บประสบการณ์ในต่างประเทศ อย่างน้อยนะคะ ในระหว่างที่เราได้มาทำงานในต่างประเทศเนี่ยเราก็มีโปรไฟล์นะคะในการทำงาน รวมถึงเราก็สามารถหารายได้เป็นกอบเป็นกำนะคะ ได้หลักแสนต่อเดือนเลย นอกจากนี้นะคะ ถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยที่ได้มาโควต้าตัวนี้แล้วรู้สึกติดใจ อยากจะอยู่เป็นปีที่ 2 ปีที่ 3 นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะคะ พี่ก็จะมาทำมาแชร์ไอเดียนะคะว่าจะยื่นขอ Working and Holiday Visa ตัวนี้ในปีที่ 2 ได้อย่างไรนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในสัปดาห์หน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ